สวัสดีครับ เช้านี้ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ขออนุญาตอาจารย์หนุ่ยเข้ามาใน เนื้อที่10 กว่าไร่ที่ทำอู่ของอาจารย์หนุ่ยที่จังหวัดสกลนครในตัวอำเภอเมืองเลยนะครับ เนื้อที่เกือบ10 ไร่ทำอู่ทำอะไรบ้างก่อนอื่น เราจะ ให้รู้จักกับเจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หนุ่ยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับอาจารย์หนุ่ยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนิดหนึ่งนะครับผม ชื่อจริงนะครับจักรพงศ์ ตรงศิริ
ครับ
หรือคนทั่วๆไปก็ชอบเรียกว่าเฮียหนุ่ยนะครับ
ครับ
ก็ทำกิจการ บำรุงรักษา เครื่องจักรกลเครื่องยนต์ทุกชนิดนะครับ
ครับ
อยู่ที่เขตเทศบาล นครสกลนครถนนรัฐพัฒนาครับอยู่ที่3แยก โรงเรียนเทศบาล2นะครับในพื้นที่10
ครับ
กว่าไร่ที่ดูแลตรงนี้นะครับก็ บริการซ่อมรถยนต์ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทำสี ตั้งแต่รถทุกชนิดนะครับเครื่องจักรกลหนักแบ็คโฮรถเกรดรถบดถนน รถเก๋ง รถ10 ล้อ18 ล้อทำทุกอย่างนะครับเพราะว่า อาชีพดั้งเดิมของคุณพ่อนะครับคุณพ่อเนี่ยก็เคยเป็นช่างเก่ามาก่อน ซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตไปขณะนี้เราก็มี ประสบการณ์อย่างน้อยๆของช่างที่นี่เป็นช่างใหญ่ที่นี่นะ
ครับ
ประสบการณ์ก็อย่างน้อยๆก็30 ปีขึ้นไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็ประกอบกับช่างรุ่นใหม่ๆ ที่เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของ คอมพิวเตอร์เซ็นเซอร์ต่างๆของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CAN high CAN low หรือระบบแอร์ต่างๆนานาเนี่ย เราสามารถใช้เครื่อง OBD2 สแกนตรวจหาสาเหตุ
ครับ
ตรวจหาความบกพร่องของเซ็นเซอร์ เช็คความผิดปกติของรถยนต์ได้ค่อนข้างเชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าเรา ได้รับการอบรมจาก ผู้แทนจำหน่าย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่น้อยกว่า10 ปีนะครับที่ช่างคนนี้ที่อยู่กับเราเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มมานะครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับผม ก็ ตั้งแต่ รถ10 ล้อรถพ่วงนะครับ แอร์ทำสีมีห้องเย็นอีกต่างหากใช่ไหมอาจารย์หนุ่ย
มีห้องอบสีกำลังทำห้องอบสี
<laughs> โอ้ห้องอบสีก็มี
ห้องเย็นมีโรงน้ำแข็งก็มีนะครับ
ครับโรงน้ำแข็งก็มี <laughs> อยู่ในเนื้อที่10 กว่าไร่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพา ไปชมว่าการทำงานของทีมช่างของอาจารย์หนุ่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะอาจารย์หนุ่ยก็เป็นสมาชิกของชมรมรวมช่างด้วยใจมา
ครับ
ในรอบ
นานแล้วนานแล้ว
เป็น10 ปีบวกลบนะครับ
ถือว่าร่วมกับอาจารย์ใหญ่มานานแล้วครับ
ก็ ร่วมมานานเราได้ผ่านการอบรมของชมรมก็ดีของบริษัทห้างร้านต่างๆก็ดีทักษะในการทำงานของช่างที่เดินทางไปอบรมกับพวก ในกลุ่มของรวมช่างด้วยใจก็ นำมาปรับปรุงแก้ไข
ครับ
ทำอู่ของอาจารย์หนุ่ยให้ดีขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเครื่องมือของอาจารย์หนุ่ยค่อนข้างจะทันสมัยหาตัวจับยากในจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
ที่ ปัญหาที่ดีที่สุด แล้วก็ข้อดีของที่นี่ก็คือไม่มีการชาร์จลูกค้าเท่าที่ feedback กลับมาในการส่งงานซึ่งกันและกัน
ครับ
feedback กลับมาเกิน 99% ครับ ที่ feedback กลับมาดีหมด เหลืออีก 1% ก็เตรียมไว้เผื่อผิดพลาดครับ
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ใหญ่
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หนุ่ยที่ให้ โอกาส ทีมงานของรวมช่างด้วยใจเข้ามาเยี่ยมเยียน แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหากัน แล้วก็แนวทางการ ทำงานในอนาคตในปีใหม่นี้เราวางแผนแบบไหน
ครับครับ
เราจะช่วยเหลือกันอย่างไร ให้ทุกอย่างดีขึ้น ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยก็ให้โอวาทมาเยอะนะครับ ในคนรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยว เวลาสัมมนาเราก็ต้องเชิญอาจารย์หนุ่ย ไปเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ ครับ
นะครับ ในวันข้างหน้า
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ก็ ได้ครับ
นะครับ ช่างที่ซ่อมรถยนต์นี่ครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นระบบเป็น mechanic
ครับ
แล้วก็ไฟฟ้าซะส่วนน้อยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับมีการ control ด้วยเซ็นเซอร์นี่เป็น 20-30 ตัวต่อหนึ่งคันรถนะครับ
ครับ
ยิ่งอำนวยความสะดวกเรื่อง ไฟฟ้ามากมี auto มากมายขึ้นเนี่ย ความรู้ของช่างเนี่ยมันต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จังหวะที่ดีที่เราอยู่ในชมรมของอาจารย์ใหญ่นะครับ ชมรมเพื่อนช่างเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการถ่ายทอดความรู้ให้ระหว่างกันนะครับ ช่างที่ไหนมีปัญหาโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยก็ ใช้บริการเป็นประจำนะครับว่าส่วนไหนที่เราไม่รู้เนี่ย เราก็ต้องโทรถามผู้รู้ ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะไม่มีการกักกัน
ครับ
เพราะต้องการให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องไป ลื้อยาวนะครับจะตรงจุดตรงประเด็นเสมอนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือข้อดีของชมรมนะครับโดยที่มีอาจารย์ใหญ่นะครับเป็นผู้
ครับ
หัวนำที่ดีทำให้พวกเราในกลุ่มเนี่ย รักกันแล้วก็ไม่มีการกักวิชาความรู้ว่าเราอยู่คนละเขตคนละที่หรือจังหวัดเดียวกันเนี่ยก็ปัญหาเราคือทำให้ลูกค้าเราประทับใจในการซ่อมรถยนต์
ครับ
เพราะพวกเราคือช่างผู้ซ่อมรถยนต์
ครับ
ความปรารถนาดีของพวกเราทุกคนคือลูกค้าต้องได้ ความสุขที่สุดจากพวกเรา
ครับ
ชมรมรวมช่างเนี่ย
ครับผม
ถือว่าดีมากครับขอบคุณครับ
ครับนี่คือโอวาทของ ผู้มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็สละเวลาเดินทางไปสัมมนาทุกครั้งที่เราจัดขึ้นมา หลังจากโควิดพวกเราจะมีการจัดสัมมนาต้องให้นิ่งก่อนนะเฮียหนุ่ยเนาะแล้วเราค่อยๆจัดแล้วก็รวบรวมสมาชิกทั่วประเทศเหมือนเดิมแล้วก็
ครับครับ
ข่าวดีอีกอย่างก็คือ ที่อู่อาจารย์หนุ่ยนั้นเป็นศูนย์ซ่อม เชฟ มาตรฐาน ACDelco
ครับ
อีกหนึ่งแขนงที่ขึ้นมาพร้อมอะไหล่แล้วก็พร้อมบริการ พร้อมทีมเทคนิค แล้วก็การอบรม ช่าง เชิงลึก พวกเราจะเตรียมการไว้ให้ทั้งหมดทั่วประเทศ เพื่อได้ รับรู้สิ่งใหม่ๆ ในการบริหารจัดการรถรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะเชฟโรเลตฟอร์ดมาสด้าหรือรุ่นต่างๆ พวกเราก็รับแก้ไขทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขออนุญาต อาจารย์หนุ่ยก่อนว่าเดี๋ยวจะไปขอชมกิจการด้านในนะครับ
อ๋อยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
จะขอไปพูดคุยกับหัวหน้าช่างนะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สุดท้ายแล้วอาจารย์หนุ่ยอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนก็ดี สมาชิกในกลุ่มช่างก็ดีนะครับ
คือหัวใจของช่างนะครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับ
ก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าพวกเราคือช่างเนี่ยคือความปรารถนาของเราคือลูกค้าพึงพอใจสูงสุด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการ เรื่องคุณภาพในการซ่อม แล้วก็การคุ้มค่าของเงินทองที่ต้องจ่ายนะครับ
ครับ
ให้พวกเราตระหนักตลอดเวลาว่า ความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าคือพวกเราหัวใจช่าง
ครับผม
เราถึงจะมีกลุ่มนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน เพราะว่ารถบางคันของลูกค้าเนี่ยบางคนก็ใช้ทำมาหากิน จอดนานหลายวันเสียค่างวดนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องรีบเร่งให้เขาเอาไปหากินให้ได้
ครับ
ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงนักนะครับ
ครับผม
ข้อสำคัญคือเอาไปใช้ยาวๆ
ครับ
ไปที่ไหนจังหวัดไหนเราก็มีเครือข่าย
ครับผม
ไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับถ้าอยู่กับกลุ่มของเรา
อืม ครับผม
ไปที่ไหนก็อบอุ่นหมดครับ
อืมครับผมขอเท้าความหลังปีน้ำท่วมปีอะไรครับอาจารย์หนุ่ย
โอ้ 4-5 ปีแล้วเป็นความหลังที่เจ็บแสบมากในการ
ครับ
<laughs> น้ำท่วมแต่ว่า
ครับ
ก็มีกลุ่มของพวกเราเลยนะครับ
ครับ
มาช่วยเป็นกำลังใจในเรื่องของ กำลังใจก่อน
ครับ
มาดูเครื่องไม้เครื่องมือ เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับก็เชิญชวนเอารถที่
น้ำท่วม
ประสบ น้ำท่วมมา เขาเรียกว่า รักษาเบื้องต้น
ครับ
ให้คุณได้ใช้ก่อนโดยเร็วพลัน
ครับ
โดยได้ล้างเอาสิ่งสกปรกโสโครกที่จะเกิดให้เกิดความเสียหายในเครื่องยนต์ต่อไป
โดย ครับ
ถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอซีก็ดีลูกสูบก็ดีต่างๆนานาเนี่ยมันจะโดนสนิมกินแล้วก็เสียยาว
ครับ
แต่วันนั้นอาจารย์ใหญ่พาทีมงานมา แล้วก็มวลสมาชิกไม่ต่ำกว่า 50-60 คน ก็มีการถอดรื้อล้างให้รถยนต์เขาสามารถใช้ได้
ครับ
โดยทันทีทันใดนะครับก็ถือว่าเป็นการ ช่วยให้เขาเนี่ย ไม่ต้องบานปลายต่อไป
ครับ
นะครับส่วนจะเสียต่อไปอนาคตเป็นเรื่องปกติรถยนต์ทุกคันต้องเสียแน่
ครับ
แม้ออกจากห้างก็ต้องเสียแต่วันนั้นประทับใจมากที่คณะพวกเรามา แต่ไม่อยากให้มาในคณะแบบนั้นอีกครับอยากให้มาในลักษณะอื่น
อืม ครับ
นะครับมาช่วยเหลือด้านเรื่องอื่นๆมารณรงค์ในความปลอดภัยขับขี่ก็ดีมารณรงค์ในเรื่องของมลภาวะซึ่งอาจารย์ใหญ่เขาทำอยู่แล้วคือรถ
ครับ
ควันดำนะครับก็อาจจะมาช่วยกันได้ในอนาคต
ครับ
นะครับแต่ประทับใจมากในวันที่น้ำท่วมนะครับ
อืม ครับวันน้ำท่วมนั่นก็คือศูนย์บัญชาการใหญ่ก็อยู่ที่นี่นะครับ เรา ซ่อมรถให้ฟรีทุกคันนี่จมน้ำ ก็น่าเสียดายหลายคันที่ไปสตาร์ทเครื่องก่อนอันนั้นเราช่วยไม่ได้เลย
ครับ
ครับ นั้นรถหลายสิบคันที่เราช่วยโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นของเหลวเจ้าของรถต้องออกเอาเองแต่ค่าแรงฟรีทั้งหมด เราก็ช่วยได้เป็นความประทับใจที่ร่วมมือกัน ต้องขอขอบคุณสมาชิกที่มาร่วมในวันนั้นนะทางทั่วประเทศที่เดินทางมา สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคอยติดตามว่าด้านในเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอาจารย์หนุ่ยไปชมกิจการด้านในนะครับ
ครับ ขอเรียนเชิญครับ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 
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในช็อปของอาจารย์หนุ่ยนะครับ ก็ ด้านขวามือผมนี้ก็คืออาจารย์ปาร์คนะครับจะเป็น หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์เลือก สแกนเนอร์ทั้งหมดนะครับ เราจะให้อาจารย์ปาร์คแนะนำตัวเองก่อนนะครับแล้วเล่าสู่กันฟัง สมัยที่เรามาช่วยเหลือรถน้ำท่วม ใหญ่ที่จมน้ำที่เรา ทำการช่วยเหลือฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าแรงนะฮะเราช่วยเหลือไปหลายสิบคันตอนนี้อาจารย์ปาร์คจะเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับอาจารย์ปาร์ค
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมไอ้ปาร์คนะครับผมเป็นไอ้หัวหน้าฝ่ายคอมพิวเตอร์อยู่ที่อู่นะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนกันด้วย
ก็รถทุกคันที่เข้ามาคอมพิวเตอร์ต้องผ่านอาจารย์ปาร์คหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ปีที่น้ำท่วมเนี่ยจำได้ไหม ประมาณ
จำได้ครับจำได้
จำได้ตอนนั้นก็ หิวข้าวก็หิวเนาะ
ใช่
ไม่ต้องเอาข้าวกล่องกันนะ
อยู่กัน
ต้องรีบช่วยเหลือรถน้ำท่วม
อยู่กันดึกเลย
อยู่กันดึกน่าจะเกือบ2 วัน
เกือบใช่ครับ
นะฮะที่เรา มาช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดสกลนครศูนย์บัญชาการใหญ่ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่ ที่ช่วยกัน แก้ไขรถน้ำท่วม แล้วอาจารย์ปางเนี่ยจะหนักที่สุดทั้งเครื่องมือทั้งวิ่งหา ข้าวหา
มีหาอะไร
อะไร
หาอะไรหาเข้า
ต่างๆหาข้าวอะไรให้กินทั้งหมดนะครับซึ่งสนุกสนานอีกแบบหนึ่งแต่ ไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ใช่
เราจะเอาเหตุการณ์ใหม่ๆโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมหรือ โครงการช่วยเหลือเจ้าของรถจะดีกว่า
ครับผม
ภาวนาอย่าให้น้ำท่วมนะครับ หลักๆเลยที่อู่ส่วนมากตอนนี้ที่ทำเนี่ยรถอะไรมากที่สุดครับ
ตอนนี้ที่เข้ามาหลักๆเลยเป็นเชฟโรเลตครับ
เชฟโรเลต ที่เข้ามามากที่สุดเพราะเราเป็นศูนย์เชฟ
ครับผม ครับครับ
มาตรฐาน ACDelco อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีเครือข่าย และทีมเทคนิคของรวมช่างด้วยใจจะมาช่วยอีกแรงหนึ่งเวลารถมีปัญหาอะไรต่างๆว่า ไม่มีใครเก่งที่สุดในโลก
อืม
เพียงแต่ บังเอิญปัญหาเราไม่เคยเจอเราหาไม่เจอ
ใช่ครับ
ทีมเทคนิคจะมาช่วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ บริษัท ACDelco ที่ อนุเคราะห์ ตอนนี้เครื่องมือผมเห็นอยู่มันเยอะมากมายเหลือเกิน <laughs> มีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
ก็มีที่ใช้อยู่ตอนนี้คือ Autel Maxis 909 ครับ แล้วก็ มี Launch
ร้อน
X431V แล้วก็มี
ครับ
G2 ครับ
อ๋อ G สแกนนะครับแล้วมี
G-Scan 2 แล้วก็ Bosch DIY
บอส
OTC
นี่นะครับ
แล้วก็มี
ซ่อม
MDI ของ Chevrolet ครับ
เชฟโรเลตนี่ครับ
แล้วก็ BCM ของ Ford
ของ Ford
ใช่ ส่วนพวกนี้เคสพวก
Mazda
remap นี่ไม่ทำแล้ว <laughs> พักแล้ว
<laughs> ครับ นี่ครับเครื่องมือพร้อม ซึ่งหาอู่ที่มีเครื่องมือพร้อมแบบนี้น้อยมากนะครับ ก็หลักๆเราทำจบทุกคันอยู่แล้วถ้าเครื่องมือขนาดนี้นะครับ ก็ต้องหาเวลา สัมมนาต้องไปแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมได้คุยกับอาจารย์หนุ่ยแล้วอาจารย์หนุ่ยก็ยินดีนะครับ
ใช่
ก็พาชมคันนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อ คันนี้ทำแอร์ครับทำแอร์
ทำแอร์
ครับผมแอร์
ครับ คันนี้ก็ทำแอร์ก็เชฟเหมือนกันซาฟิล่าโอ้ลื้อยาวเลย
ครับผม
<laughs> รถตู้แล้วคันขาวเป็นไงฮะ
คันขาวนี่วาวครับ
อ๋อวาล์วยันวาล์วรั่ว
วาวรั่วครับ
มาจะเปิด นี่เป็นทีมงานที่เข้มแข็งมากนะครับประสบการณ์สูง ซึ่งแล้ว อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วอาจารย์
ผมอยู่นี่มา5 ปีแล้วครับ
5 ปี ก็น้ำช่วงน้ำท่วมพอดีเนาะ
ครับ
นี่ก็ อันนี้โตโยต้าก็ซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อว่างั้นเถอะ
การนี้ ครับ ใช่ครับใช่แต่หลักเชฟจะมาเยอะหน่อย
นะครับ แอร์ก็ทำ
ทำครับ สีก็ทำ
สีก็ทำเจียจานเบรกเองต่างหาก
ครับผม มีลงกลึงด้วย
มีเครื่องมือพร้อมมีลงเครื่องเองอีกต่างหากครับ
<laughs> มีลิงเองด้วย
ก็อยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนหรือสมาชิกรวมช่างโดยใจ เอาผู้ใช้รถใช้ถนนก่อน
อ๋อก็
อยากฝาก
ถ้ารถมีอาการเสียมีอาการผิดปกติอะไรก็ให้รีบปรึกษาช่างดีกว่าเพราะรถรุ่นใหม่เนี่ย มันคาดเดาอาการไม่ได้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามา
ครับ ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดปกติก็รีบปรึกษาช่างดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้ช่องทางมันเยอะ
ครับ ก่อนเดินทางก็ แนะนำให้นำรถมาเช็คก่อนเพราะไม่อยากให้กินข้าวลิงไง
ครับผม <laughs>
ถ้ากินข้าวลิงเดี๋ยวช่างไปกินข้าวลิงตามเพราะ
ใช่
มันมืดแล้ว
ยาวครับ หน้างานมันยาก
<laughs> ครับ ก็ขอฝากครับอีกหนึ่งอู่นะครับแล้วก็ เราจะมีการ ประสาน ในการซ่อมรถทั่วประเทศ ที่สกลนครถ้าสมมุติท่านมาที่สกลนคร มีปัญหารถยนต์มีปัญหาติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
095ครับ
ครับ
656
ครับ
9197ครับ
ได้
บุตรต่อเจริญการช่าง
ครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้ลิงก์ให้นะครับ อ้าวต้องขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ